Robux พิษน่ะมันอันตราย แต่ถ้าไม่อยากพังทลายร้านนี้เลย reaperx Shop ร้านเติม Robux ราคาสุดมิตรภาพ ที่เปิดให้บริการแล้วทั่วราชอาณาจักร ลิงก์นะครับอยู่ใต้คลิปนี้เลย อย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆนะ สวัสดีเพื่อนๆนั่นละ คนเลยครับ โอ้เย่อยู่ผมเองครับไมกี้ครับ แล้วก็ไอทิสนกน้อยคู่ใจผมเอง ซึ่งภายในวันนี้นะครับเรากลับมากับคอนเทนต์นะครับในการคอสเพลย์นะครับตัวละครจากอนิเมะต่างๆนะครับให้อยู่ในรูปแบบของ Roblox นั่นเองครับผมจากคลิปวิดีโอตัวที่แล้วนะครับที่ผมเนี่ยได้คอสเพลย์นะครับเป็นเอเรนไปนะครับเพื่อนๆเนี่ยก็ขอเข้ามาอีกเยอะมากเลยว่าพี่ครับคอสเพลย์เป็นตัวนั้นตัวนี้หน่อยนะครับและภายในวันนี้นะครับผมก็มากับอีกหนึ่งตัวละครที่เรียกได้ว่ายอดนิยมมากเลยในช่วงเวลานี้นะครับหรือเปล่าวะตัวละครนี้นะครับก็คืออาจารย์โกโจนะครับจากอนิเมะเรื่องมหาเวทผนึกมารนั่นเองครับผมเรียกได้ว่าเป็นตัวละครนะครับที่ไม่ใช่พระเอกนะครับแต่เด่นกว่าพระเอกอีกเพื่อนๆและมาดูซิว่าภายในคลิปวิดีโอตัวนี้นะครับที่ผมเนี่ยจะทำการแต่งตัวนะครับเป็นอาจารย์โกโจนะครับผมเนี่ยจะหมดไปทั้งหมดกี่ Robux นะครับรอมาติดตามกันเลย แต่ก่อนที่เพื่อนๆนะครับจะไปรับชมคลิปวิดีโอเสีย Robux แบบนี้นะครับ <laughs> ผมอยากให้เพื่อนทุกคนนะครับช่วยกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมก่อนเลยแล้วกันนะครับแล้วอย่าลืมนะครับกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกล่องแก้วด้วย แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับต้องการสนับสนุนมากกว่านั้นนะครับก็สามารถสมัครเข้ามาได้ในระบบสมัครสมาชิกของช่องเรานะครับ แล้วก็เหมือนเดิมนะครับมาหน้าอวตารแบบนี้ถอดเครื่องสวมใส่ออกให้หมดเลยพอถอดเสื้อผ้าทั้งหมดออกนะครับหรือเครื่องสวมใส่ต่างๆเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้นะครับทีนี้เราไปดูที่อวตารช็อปเลย เนื่องจากตัวละครคอสเพลย์เหล่านี้นะครับผมจะดูในส่วนของเสื้อผ้าก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่าเสื้อผ้าเนี่ยจริงๆเรา search ชื่อของตัวละครเนี่ยก็จะเจอเสื้อผ้าที่เขาแบบทำคอสเพลย์ไว้อยู่แล้วนะอ๋อจะดูในส่วนของเชิ้ตก่อนแล้วกันนะครับเชิ้ตเราพิมพ์อาจารย์โกโจไปโกโจเขียนยังไงเอ่ยโกเนี่ยนะน่าจะเป็นโกง่ายๆแบบนี้โกโจใช่ไหมครับ จะเป็นประมาณนี้หรือเปล่าโอเคนะครับทีนี้เนี่ยถ้าเราอยากรู้ว่าตัวไหนเนี่ยที่มันแบบว่ายอดนิยมนะครับให้มาปรับตรงนี้ก็ได้เพื่อนๆตรงนี้จะเขียนคำว่ายอดนิยมใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิดนะโอเคนี่แบบว่าขายดีนะครับถ้าเกิดตัวไหนขายดีเนี่ยแสดงว่ามันต้องมีคุณภาพใช่ไหมว่าเอาอะไรคิดว่าเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของเสื้อตัวนี้นะครับเอ้ยเดี๋ยวนะอันนี้จะเป็นคล้ายๆแบบชุดลำลองของอาจารย์โกโจเหรอเพื่อนๆโอเคงั้นเราจะซื้อในส่วนของเสื้อตัวนี้ไปก่อนเลยแล้วกันจัดไป5 Robux ครับผม การหากางเกงนะครับก็เหมือนกันเลยให้เราไปที่กางเกงครับแล้วก็ search นะครับโกโจเหมือนเดิมนะครับโกโจแบบนี้นะครับแล้วมาดูที่หมวดหมู่ของขายดีเป็นไงขายดีครับจะเจอตัวนี้เลยตัวแรกนะครับทำไมมันเขียนชื่อแปลกๆอะไรคือบีอ่ะ <laughs> คือซาโตรุโกโจบีอย่างเงี้ยเหรอโอเคนี่เราครบเซตเลยนะครับจัดไปอีก5 Robux ครับผมตอนนี้เราก็ใช้จ่ายไปทั้งหมด10 Robux แล้วนะครับอย่าลืมที่จะกดสวมใส่กันด้วยนะเห็นไหมครับว่าการใส่เสื้อเนี่ยก็ทำให้เรานะครับดูเป็นอาจารย์โกโจขึ้นมาแล้วใช่ไหม <laughs> ทีนี้เราต้องไปดูในส่วนของผมนะครับแล้วก็ผ้าปิดตาที่อาจจะต้องหาแบบตัวที่เหมือนมากเลยนะเพื่อนเดี๋ยวเราลองไปหากันดูเลยนะครับพอเรามาดูในหน้าต่างของผมนะครับจริงๆเนี่ยเรา search keyword ว่าสีขาวหรือ white เลยก็ได้นะครับจะได้หาได้แบบง่ายมากขึ้นนะครับโอ้อันแรกก็เหมือนแล้วเลยครับงั้นเปิดจองอันนี้ก่อนเลยแล้วกันเดี๋ยวเราจะหาเพิ่มเติมนะครับว่ามีทรงไหนที่เหมือนกว่านี้หรือเปล่านะแล้วตอนนี้นะครับหลังจากที่ผมนะครับหาทรงผมเนี่ยในหมวดหมู่ของไว้นะครับเราหามาเรื่อยๆเนี่ยจะพบหน้าสุดท้ายแล้วก็คือหน้าที่6นะครับผมได้เนี่ยได้ในส่วนของทรงผมเนี่ยเดี๋ยวนะเปิดแอบเปิดช่อง YouTube ตัวเองไว้ด้วยปิดก่อนแล้วกัน <laughs> ผมได้ทรงผมนะครับมาประมาณ4ทรงด้วยกันนะครับเนื่องจากทรงผมของอาจารย์โกโจนะครับมันจะคล้ายๆแบบรวบขึ้นไปด้านบนหมดเลยนะเพื่อนถ้าเกิดเราดูรูปดีๆเนี่ยจะรวบขึ้นไปหมดเลยนะครับแล้วแบบทรงตั้งๆนะครับแต่อันนี้มันค่อนข้างแบบว่ารวบจนแบบมันเป็นกระจุกเกินไปนะมันเหมือนหน่อไม้เลย <laughs> อันนี้เอาออกครับตัดออกเลยนะในส่วนของตรงนี้ก็เดี๋ยวนะมันคือการเสยผมไปข้างหลังหรอแต่มันดูแบบ มันดูแปลกๆฮะอันนี้เอาออกเหมือนกันครับในส่วนของตรงนี้นะครับเป็นทรงผมที่ผมต้องเลือกแล้วนะครับอันนี้เนี่ยเหมือนว่าผมจะเห็นเยอะมากเลยนะใครที่แบบว่าคอสเพลย์เป็น อาจารย์โกโจเนี่ยจะนิยมใช้ทรงผมนี้มากเลยนะครับแต่ผมว่ามันไม่ได้เหมือนขนาดนั้นนะเพื่อนๆทรงผมเนี่ยจริงอยู่ที่ว่ามันเท่นะครับหรือใครหลายคนเนี่ยใช้ทรงผมนี้อยู่แล้วก็เอามาประยุกต์ใช้ได้นะครับ แต่ถ้าเรามาดูในส่วนของทรงผมตัวนี้นะครับผมว่าถ้าเกิดเอาจริงๆเนี่ยมันค่อนข้างจะเหมือนมากกว่านะจริงอยู่ที่ว่ามันอาจจะไม่เท่นะครับคือทรงนี้เนี่ยมันเท่กว่าแน่นอนครับเพราะว่ามันอาจจะมีในส่วนของเขาเรียกว่าอะไรนะลายผมที่ร่วงลงมาแบบนี้นะครับทำให้ดูแบบว่ามี detail หรือแบบ option ที่มันดูพุ่งขึ้นมานะครับแต่ถ้าเกิดเราจะเอาแบบเหมือนตามต้นฉบับจริงๆเนี่ยผมมองว่าแบบนี้ถือว่าโอเคกว่าในความคิดของผมนะครับย้ำว่าความคิดของผมนะเพราะว่าผมของอาจารย์โกโจเนี่ยมันจะออกแนวตั้งๆนะครับเราต้องเอาผ้าปิดตารวบขึ้นถูกไหมเพื่อนเพราะงั้นผมจะจัดในส่วนของทรงตรงนี้เลยนะครับ75 Robux ซื้อไปครับผมจะเป็นทรงตัวนี้เลยนะทีนี้นะครับเราก็เหลือไม่กี่อย่างแล้วนะครับที่จริงเนี่ยผมจะดูในส่วนของปกคอเสื้อด้วยนะครับเนื่องจากว่าถ้าเกิดเราดูในอนิเมะนะครับปกคอเสื้อเนี่ยมันไม่ใช่เสื้อนะครับที่เรียบไปกับตัวเสื้อแบบเสื้อเชิ้ตเลยนะครับมันจะเป็นปกคอเสื้อที่พุ่งขึ้นมาอีกนะครับผมอาจจะไปดูในส่วนของปกเสริมนะครับที่แบบว่าทำให้มันดูเนี่ยขึ้นมาอีกนะครับมันจะดูมิติมากขึ้นนะครับผมเดี๋ยวผมจะไปดูในส่วนของอะไรก่อนดีปกคอเสื้อก่อนก็ได้นะครับอ่ะผมไปแปลมาแล้วนะครับคอเสื้อจะเป็นตัวนี้เลยนะครับเดี๋ยวเราดูคอเสื้อที่มันเหมือนกันเหรอแน่นอนว่าต้องเป็นสีดำนะครับ <laughs> อันนี้ มันค่อนข้างจะสูงไปใช่ไหมกี้ในส่วนของตรงไหนอีกดีที่ใกล้เคียงเหรอเฮ้ยตรงนี้ก็ใช้ได้นะแต่มัน สีมันดำเกินไปอ่ะหรือว่าเสื้อเรามันออกม่วงในส่วนของตรงนี้นะครับเอาเป็นทางเลือกให้กับเพื่อนๆแล้วกันว่าจะซื้อหรือไม่ซื้อนะครับผมว่าถ้าเกิดไม่ซื้อเนี่ยมันก็พอใช้ได้แล้วนะครับมันก็เหมือนอยู่นะครับแต่ผมเนี่ยอยากเอาให้มันเหมือนแบบจริงๆเลยผมก็จะซื้อไปอีกแล้วกันนะครับแบบว่าทำให้มันดูแบบมีอะไรอะไรขึ้นมานะครับจัดไปอีก50 Robux ครับผมนี่จะได้ในส่วนของตรงนี้เลยและกดสวมใส่ไปด้วยนะครับต่อมานะครับผมจะ search keyword ว่าปิดตาเลยแล้วกันนะครับว่าเราจะเจอผ้าปิดตาหรือเปล่าในส่วนของอุปกรณ์ปิดตาก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับโอ้โหเดี๋ยวนะ เรียกได้ว่าเยอะมากต้องดูไปกี่หน้าครับเนี่ยจะว่าไปตอนนี้ผมมาเจอหน้าสุดท้ายแล้วนะครับแต่ยังไม่เจออุปกรณ์ปิดตาตัวไหนที่เหมือนอาจารย์โกโจใช้เลยอ๋อแล้วหลังจากที่ผมนะครับไปหาคำศัพท์ดูเนี่ยเพื่อนมันมีอีกคำศัพท์นึงนะครับถ้าเกิดเราจะ search หาผ้าปิดตาเนี่ยอาจจะชัวร์กว่านะครับนั่นก็คือ blindfold เนี่ยเราเปลี่ยนจากคำนี้เลยนะเป็น blindfold แทนนะครับมันจะเจอในส่วนของผ้าปิดตาที่มากกว่านะครับนี่เห็นไหมโอ้โหเรา search ผิดปะโถ ดูนะครับจะมีในส่วนของผ้าปิดตาสีขาวแบบนี้แน่นอนว่าอาจารย์โกโจไม่ใช่ผ้าสีขาวจะมีในส่วนตรงนี้สีดำแล้วตรงนี้ก็สีดำเหมือนกันนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดดูทั้ง2ตัวเลยนะครับไอ้พวกนี้มีลูกตาไอ้พวกเนี่ยกดกลับไปก่อนโอ้เดี๋ยวแสดงว่าเมื่อกี้ผมไม่ได้เปิดนี้เหรอโอเคเปิดแบบนี้นะครับอันนี้เรามีลูกตาไม่น่าจะใช้แล้วแหละนี่คือนินจาเต่าแล้วเหรอพี่ในส่วนของผ้าปิดตานะครับก็จะมี2ตัวให้เราเลือกด้วยกันนะครับจะเป็นในส่วนของตรงนี้50 Robux นะครับตัวนี้จะเป็น80 Robux นะครับถามว่ามันต่างกันยังไงมันต่างแค่ข้างหลังครับข้างหลังเนี่ยมันจะมีคล้ายๆแบบเชือกที่แบบเพื่อนๆเห็นไหมมันจะมีปมเล็กๆอยู่นะครับอันนี้คือ80มันจะค่อนข้างมีเชือกด้านหลังที่สั้นกว่านะครับถ้าเปรียบเทียบกับตัวนี้เนี่ยค่อนข้างยาวออกมานิดนึงนะเอ้ยเห็นไหมมันจะมียาวออกมานิดนึงครับแต่ผมเราเนี่ยมันปิดพอสมควรนะครับถ้าเกิดใครไม่ซีเรียสนะครับเรื่องความยาวของด้านหลังเนี่ยผมว่าเอาตัวนี้ก็พอแล้วนะครับ50 Robux เท่านั้นเองครับแต่ถ้าใครแบบเอ้ยซีเรียสอยากจะเอาเหมือนขนาดนั้นผมแนะนำตัวนี้เลยครับ80 Robux แพงกว่ากัน30 Robux เลยเพื่อนเพราะงั้นผมก็จะเอาตัวที่คิดว่ามันน่าจะเหมือนที่สุดแล้วนะครับจัดไปเลย80 Robux ครับผมแล้วก็อย่าลืมที่จะกดสวมใส่กันด้วยนะจ๊ะเดี๋ยวนะ reload แป๊บนึงกดสวมใส่ไปสำหรับผ้าปิดตาตัวนี้ครับและในส่วนสุดท้ายนี้เองนะครับเราก็เหลือในส่วนของใบหน้าแล้วนะครับที่เราต้องหารอยยิ้มบาดใจของอาจารย์โกโจนะครับว่าตัวไหนเนี่ยใกล้เคียงกับพี่แกมากที่สุดนะครับในส่วนของรอยยิ้มนะครับผมอยากได้แบบดูแบบเป็นคนเฮฮาเป็นคนตลกนะครับเดี๋ยวนะอันนี้ถือว่าใช้ได้ไหมลองเปิดดูอันนี้หน้าฟรีลองเปิดดูนะครับในส่วนของตรงนี้จะเป็นรอยยิ้มแบบกว้างๆเลยเหรอจริงๆผมอยากได้แบบมันมีลิ้นเนี่ยมีลิ้นสีแดงอะไรแบบนี้ด้วยนะครับถ้าเกิดเราปิดตาไปโอ้มองเห็นอยู่ดี <laughs> มันจะมองเห็นธงอยู่ดีนะครับในส่วนของตรงนี้เราเลื่อนดูนะครับ ทีนี้นะครับผมก็มาดูในส่วนของใบหน้านะครับจนหน้าสุดท้ายแล้วนะครับตัวที่ผมถูกใจจริงๆเนี่ยจริงๆจะเป็นในส่วนของตรงนี้นะครับที่เรียกได้ว่าโอเคที่สุดแล้วมีในส่วนของปากที่เป็นสีแดงนะครับแต่เนื่องจากราคาเนี่ยค่อนข้าง แสน Robux เลยล่ะ <laughs> เนื่องจากตังค์ผมไม่พอนะครับคงจะต้องเอาอะไรที่มันอาจจะไม่เหมือนจริงนะเพื่อนขออนุญาตไม่เอาตัวนี้นะครับเพราะแพงเกินนะครับจะดูในส่วนของตัวอื่นๆนะครับโอ้เดี๋ยวนะทำไมพอมาดูปากมันเป็นแบบนี้ <laughs> อันนี้เอาออกเลยไงจะมีในส่วนตรงนี้นะครับเป็นใบหน้าฟรีนะครับและในส่วนของตรงนี้ที่จะเป็นแบบว่ายิ้มกว้างๆอ่ะผมว่า อันนี้ 25 Robux ผมว่ามันยังไม่สวยเท่านี้เห็นปะอันนี้ผมว่ามันยังสวยกว่าอีกนะงั้นเราจัดไปสำหรับใบหน้าตัวนี้แล้วกันนะครับผม พอเราคอสเพย์เสร็จเรียบร้อยนะครับก็จะออกมาเป็นประมาณนี้เลยครับผมเรียกได้ว่าหล่อเท่กันพอสมควรเลยเนี่ยมาครบเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเสื้อผ้านะครับแล้วก็เสริม detail นิดหน่อยนะครับหรือรายละเอียดเนี่ยเช่นปกคอเสื้อตรงนี้นะครับที่ทำให้มันดูแบบพุ่งขึ้นมาบ้างครับถ้าเกิดเราดูไกลเนี่ยมันก็ถือว่าโอเคนะครับดูเข้ากันอยู่แต่พอเรามาซูมดูดีๆเนี่ยมันคนละสีนะเพื่อน <laughs> ก็คือสีดำนะครับที่เป็นแบบนี้นะครับแต่ดูไกลๆเนี่ยสวยนะครับย้ำว่าต้องดูไกลๆไกลมากเลยพี่ไกลแบบไกลแบบนี้เลยโอ้สวยมากแบบนี้คือสวยมากแล้วก็จะเป็นในส่วนของทรงผมแบบนี้นะครับที่ออกแนวตั้งๆนะครับแบบตั้ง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 นะครับแล้วก็ในส่วนของผ้าปิดตานะครับที่ค่อนข้างถูกใจผมพอสมควรนะครับแต่ยอมรับว่าทรงผมเนี่ยอาจจะไม่เหมือน 100% นะครับยังไงก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆเนี่ยจะลองไปปรับใช้กันอีกทีหนึ่งครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยสำหรับตัวผมนะครับหากเพื่อนๆนะครับคิดเห็นยังไงกับภาพต้นฉบับนะครับกับตัวที่ผมคอสเพลย์เนี่ยว่าเหมือนไม่เหมือนอะไรยังไงนะครับเพื่อนๆทุกคนนะครับสามารถร่วมให้คะแนนกันนะครับใต้คอมเมนต์นี้เลยนะครับว่าเต็ม 10 ของเพื่อนๆนะครับให้เท่าไหร่เหมือนภาพนี้ขนาดไหนนะครับผมแล้วก็เหมือนเดิมนะครับถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปวิดีโอตัวนี้นะครับอย่าลืมที่จะกดไลค์เลยนะครับเพื่อที่ผมเนี่ยจะได้มีกำลังใจทำคลิปใหม่ออกมาเร็วๆนะแล้วเจอกันใหม่ไม่ช้าก็เร็ววันนี้สวัสดีครับ